ระเบิดแฟลชระบบไฟฟ้าใช้งานซ้ำได้จะเป็นยังไง เดี๋ยว Valor จะพาไปดูกันนะครับผม ตัวที่ผมพูดถึงวันนี้คือ NEXTORCH เอ็น ดี สามสิบ Tactical Electronic Flashbang Device ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ทาง NEXTORCH เนี่ยออกแบบมาสำหรับเจ้าหน้าที่ทหารและก็ตำรวจที่ต้องการ flashbang ที่สามารถใช้งานซ้ำได้ ไม่ว่าจะเป็นงานฝึกซ้อม หรืองานดำเนินกลยุทธ์นั่นเองนะครับผมตัวนี้ถูกจัดหมวดเป็น Distraction Device หรืออุปกรณ์ดึงดูดความสนใจให้กับเป้าหมาย เริ่มต้นเลยตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้านะครับผมสามารถชาร์จด้วยด้วย Type C นะครับผมมีแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ built in มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวนี้จะมีไฟฉายนะครับผมสามารถส่องแสงได้ สามร้อยหกสิบ องศา ความไกลสูงสุดถึง หกสิบ เมตร ความสว่างอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ลูเมนนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะสามารถสร้างเสียงดังนะครับผมเสียงดังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เดซิเบล ซึ่งก็คืออุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยเหลือเฟือในการดึงดูดความสนใจหรือทำให้เป้าหมายเนี่ยเกิดการชะงักงันในช่วงเวลาหนึ่งนั่นเองนะครับผมหลักการใช้งานง่ายๆครับผมดึงสลักปลดกระเดื่องก็สามารถปาลงพื้นได้ วัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับผมก็ทนต่อแรงกระแทกแน่นอน ในการปรับแต่งนะครับผมผู้ใช้งานสามารถปรับแต่งได้ว่าจะตั้งค่า delay กี่วินาทีหลังจากที่มันตกถึงพื้นแล้ว แล้วก็สามารถปรับโหมดได้ถึง สี่ โหมดหลักๆ ที่รองรับการใช้งานตามหน้างานของเจ้าหน้าที่คนนั้นๆนั่นเองนะครับผมข้อดีก็คือมันเป็นของที่สามารถใช้งานซ้ำได้ ฉะนั้นเหมาะกับการนำไปฝึกใช้หรือว่านำไปใช้งานจริงได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับผมและนี่ก็คือ NEXTORCH เอ็น ดี สามสิบ Flashbang นะครับผมถ้าใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ Valor Tactical Store ทุกช่องทางครับผมขอบคุณครับ